monnos เกมมิ่งสตูดิโอ
ฮัลโหล สวัสดีครับ ผม monnos จากช่อง monnos เกมมิ่งสตูดิโอ ในวันนี้เราก็กลับมาอยู่ในเกม Minecraft Mod MC Eternal กันอีกแล้วนะครับผม ไม่ได้กลับมาตั้งนานเลยเนาะ คิดถึงกันบ้างไหมเอ่ย หลังจากที่ห่างหายกันไปนาน ผมก็เลยคิดว่าวันนี้เราคงจะทำ quest อะไรที่มันง่ายๆก่อนละกันเนาะ
Okay.
ผมก็เลยคิดว่าวันนี้เราจะทำชุด Iron Man กัน
Wow.
ผมลองไปหาข้อมูลมาบ้างละชุด Iron Man เนี่ยมันจะมีการอัปเกรดอะไรเยอะแยะมากมายเลย ซึ่งในคลิปนี้เราอาจจะทำแค่ชุด Iron Man ก่อน ซึ่งมันเท่มากๆเลยนะ ไปลองดูกันเลยดีกว่าเนอะไปลุยกันเลย นี่ที่ผมอยากจะทำก็คือเซตนี้ชุด Iron Man ถุงมืออันนี้คล้ายๆถุงมือธานอสเลยมาผมว่าทำตรงเซตนี้แล้วกันเนาะ
Okay.
ทำยากไหมเอ่ยลองดูหน่อยดีกว่า silver มีแล้วแผงวงจรนี่ทำได้ไหมเนี่ยนี้น่าจะทำได้อยู่นะ redstone แล้วก็เส้น copper อันนี้ผมไม่เคยลองสร้างมาก่อนเลยนะ ก็เดี๋ยวลองไปด้วยกันเนาะ
Okay.
เล่นยังไงเลยเนี่ยไม่ได้เล่นตั้งนาน นี่มั้งใช่ไหม นี่ไหมโอเค มีสร้างไปเยอะๆ แล้วก็อะไรอีกนะจำไม่ได้ อันนี้ก็คือ iron มีไหมนะ ถ้าให้ผมเดาน่าจะต้องเอา iron มาใช่ งั้นก็เอา iron มาเยอะๆเลย แล้วก็เอา iron ไปเผา แล้วก็ให้มันออกมานี่เรียบร้อย ใช้ทั้งหมดทำเยอะๆเลยแล้วกันเนาะ เพราะว่าถ้าให้ผมเดา น่าจะต้องใช้แผงวงจรเยอะอยู่ อุ๊ย อะไรเนี่ย ชุดถ้าจะยาก เดี๋ยวค่อยมาทำแล้วกันเนาะลองกางเกงก่อนกางเกง โอเค แผงวงจรธรรมดา รองเท้า ก็แผงวงจรธรรมดา โอเค ไม่มีอะไรยาก มั้ง เล็ก นี่ อ้าว เคยสร้างไว้แล้วด้วยเหรอ สงสัยได้ตอนเปิดหีบ ก็สร้างให้หมดเลย ทีนี้แหละ ขาดตรงส่วนตัวกับถุงมือ โอ้ถุงมือธานอสนี่ก็ยากเหมือนกันนะเนี่ย ชุดก่อนละกัน โอ้ไม่มีอุปกรณ์พวกนี้อีก สร้างยังไงล่ะเนี่ย โอเค ชุดเนาะ มันต้องมีไอ้ตัว อลลอยเพจนี่ด้วยเนาะ ของแต่ละธาตุ ผมก็ใช้ตัวนี้แล้วกัน คอมเพรสเซอร์ ก็ stone มีแล้วเนาะ อันนี้ก็มีแล้ว แผงวงจรแล้วก็ basic นี่ เรียบร้อย ไวแท้ ไวแท้ หาที่วาง ชั่วคราววางตรงนี้ก่อนแล้วกันเนาะ เพราะว่ามีไฟฟ้าอยู่ตรงนี้ อ่ะ วางไปเลย นี่ไฟฟ้าเข้าแล้ว ผมต้องการอะไรนะ ลืมเลย power ตัว Advanced Alloy เนอะมี โอ้โห โอ้ย ก็มีหมดแล้วนี่นะ นี่นะ พอสร้างอันนี้เสร็จปุ๊บ ก็ไล่ step ใหม่เนาะ เราต้องการ Advanced Alloy Ingot เนาะ เพื่อไปทำเป็นเพจ ก็กดไปดูมันทำยังไง ก็คือเอา Mix Metal เนี่ยมาเผา ซึ่งก็เกิดจากการที่เอา iron ที่เผาแล้วอ่ะ มาผสมกับบรอนซ์แล้วก็ tin นะครับผม ก็จะได้ออกมา เรียบร้อย แล้วก็เอาไปเผาก่อน ไปเผาก่อน เผาแล้วก็มารอตรงนี้ นี่ออกมาแล้ว โอเค เร่งเลย มีตั้ง170กว่าชั่วโมง เมื่อกี้เกิดข้อผิดพลาดนิดหน่อยนะครับผม พอดีว่าหน้าผมหายไป เร่ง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  ไฟไม่พออีกพอเร่งแล้ว โอเค 8 อัน 8 อันก็พอละมั้งกับสำหรับชุด โอเค เหลือเฟือ แล้วต่อมาก็เป็นอิลิเนียม โอ้โห เมื่อกี้ผมลองดูทั้งหมดแล้ว อันนี้น่าจะสร้างง่ายสุด compactor กดไป อุปกรณ์ก็น่าจะมีหมดแล้วมั้ง โอเค สร้างก่อนก็ได้ นี่สร้างได้แล้ว compactor อันนี้ไม่จำเป็นแล้ว คูด อ้าว โอเค เข้ามาละ นี่ แล้วก็ตามด้วย ได้ compactor มาแล้วเนาะ Iridium Alloy ก็คือเกิดมาจาก Iridium Alloy Ingot อะเนาะ โอ้โห จะออกมาจากไหนแล้วเนี่ย โอเค แผ่นนี้มีครบนะ Diamond Dust นี่สร้างมาจากอะไรเนี่ย โอเค เรามีเครื่องนี้อยู่ Diamond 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 เอา Diamond มาบดนะเนาะ เอาไปเยอะๆเลย อยู่ไหนนะ อยู่ไหนนะ ไม่ใช่ไอ้เครื่องนี้ ต้องเป็นเครื่องนี้ใช่ไหม ใช่ด้วย โอเค ปล่อยให้มันทำไปก่อน ได้ตัวกลางมาแล้ว ได้รอบนี้มาแล้วถูกไหม ก็เหลือ Iridium Ingot นี่ไง ผมว่าแล้วว่าผมต้องมี อ้าว มีนี่อันนี้ด้วยอันนึง แต่เนี้ยผมว่าต้องมีแน่ๆ เพราะว่าอุตส่าห์ไปทำเครื่องโกงมาแล้ว ก็เป็นเครื่องขุด แร่อัตโนมัติอะเนาะ ก็ลองย้อนไปดูคลิปเก่าๆได้นะครับ โอเค พอแล้ว ตอนนี้แหละ ก็ปึ้ง เรียบร้อย เราต้องการกี่อันนะ 2 อันถูกไหม ก็ไปเข้าเครื่องได้เลย 2 อันจบ เรียบร้อยครับผม เท่ากับว่าตอนนี้ก็จะขาดชุดเกราะเนาะ กับบอร์ดวงจรคอมเพรสเซอร์เนาะ ถูกไหม ใช่ ขาด2อย่าง โอ้อันนี้มีเยอะแยะ เอามา ไม่ได้ quest บอร์ดคอมเพรสเซอร์ทำยังไง อะไรอีกเนี้ย ผมว่า advance นี้ผมต้องทำได้แน่ๆเลย โอ้ย อุปกรณ์เหลือเฟือเนาะ redstone glowstone แผงวงจร แล้วก็ lapis นี่เรียบร้อย platinum plate ก็เอาแพลตินัมมา PLATI เยอะแยะไปหมด โอเค เผาได้ ผมลองเอาไปใส่นะ เผื่อเผาไม่ได้ขึ้นมาก็จะไม่ได้ โอเค เรียบร้อย แพลตินัมก็เอาไปทำเป็น แผ่นเนาะ ปึ้ง อัดใส่แผ่นไป อันไหนไม่ใช้ก็เก็บ เล็งเล็งเล็งปึ๊บ ได้แผ่นมาแล้ว ได้วงจรอันนี้มา จะทำวงจรของคอมเพรสเซอร์ก็ต้องใช้เครื่องนี้อีก โอ้โห อลูมิเนียมก็ได้ อลูมิเนียมแล้วกัน ไม่เปลืองดี อลูมิเนียมมีเยอะ แล้วก็เอาอลูมิเนียมมาวาง รวดเร็วมาก แล้วก็ เปิดซะเลย โอ้โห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  รัวๆไป โอเค พอละ ผมว่าของน่าจะครบแล้วแหละ ปึ้ง เรียบร้อย เอามาอันเดียว แล้วก็ไปยืมไฟฟ้าต่อ เริ่มกลับมาเลขแล้วห้อง อันนี้อันนึง อันนี้อันนึง แล้วก็เร่ง พลังงานหมดแล้ว ไม่ โอเค ทันอยู่ ผมว่าครบเรียบร้อยแล้ว แล้วเราก็จะได้ชุด Iron Man มา นี่ชุดครบตัว อ่ะ ลองใส่ ลองใส่ โอ้โห อย่างเท่
Wow.
ชุดนักบินอวกาศไปเนี่ย มายังไม่ครบ ยังไม่ครบ อย่าเพิ่งหยุด อย่าเพิ่งหยุด เก็บไปก่อน อย่าเผลอไปทิ้งขยะ เสร็จแล้วถุงมือทานอส ผมว่าถุงมือทานอสเนี่ยจะยากหน่อยตรงที่ว่าผมยังไม่ได้ไปบุกโลก DN หลังจากที่ฆ่า โอเค มีของอยู่แล้ว ผมจำไม่ได้ว่าผมไปบุกโลก DN หลังจากที่จบ Ender Dragon หรือยัง มาถุงมือทานอส ชัมเบอร์ เบอร์ไว้ก่อนแล้วกันนะ อันนี้มีอยู่แล้ว เอาสว่านก่อนละกัน
Okay.
สว่านนี้ก็ไม่ต่างกันเลย แต่ถ้าไม่ทำมันก็ไม่เสร็จสักทีเนาะ โอ้โห ก็ไล่ขั้นไปเนาะ โอเค ได้สว่านเรียบร้อย ต่อมาก็ Chamber ก็ทำ capacitor อันง่ายสุดก่อนเลย capacitor แบบขั้นสูงสุด ก็ไล่ขั้นไป โอเค ไปต่อครับ ไปต่อ โอเค ถ้าเกิดว่า capacitor นี่ก็ได้เรียบร้อยแล้วเนาะ ก็เหลืออันที่แปลกๆก็คือมีอันนี้กับอันนี้เท่านั้น เอานี้ก็แล้วกัน โอ้ย ไม่ยากเลย อ้าว ยังไม่มีแฮะ ทำจากอะไร อุปกรณ์ง่ายๆ Y E มีไหมเอ่ย นี่ อันนี้ถ้าจำไม่ผิดนะ แล้วก็ลงนี่ คู่นี่ มาอย่างรวดเร็ว ปึ้ง เรียบร้อย ได้ชิ้นส่วนของ machine มา 16 อัน ก็จะเหลือแค่ Chamber ให้เป็น tier 5 เนอะ ก็ต้องไล่เหมือนเดิม ค่อยๆทำไป Chamber tier 1โอเค เสร็จปุ๊บ ก็ของครบมาแล้ว ถุงมือทานอส ถุงมือทานอสทำอะไรได้ น่าจะเป็นเพราะยังไม่มี energy มั้ง มันก็เลยทำอะไรยังไม่ได้ Change Mode ให้กดแล้วก็กดค้างไว้ที่ number slot ให้กดที่หมายเลขที่สล็อตไอ้ตัวนี้อยู่เนาะ อ่ะ สมมติผมไว้อันที่1กดค้างแล้วไงต่อ เอ๊ะ เมาส์ขยับ แต่ก็ไม่เห็นทำอะไรได้เลยเนี่ย คืออะไรหรอ ปกติถ้าเป็นหมายเลขอื่นทำได้ไหม ไม่ได้ สังเกตเห็นเมาส์ไหมครับ มันเลื่อนไปเลื่อนมาได้เลย เหมือนมันจะทำอะไรสักอย่างหนึ่ง แต่ก็ไม่รู้ว่าทำอะไรอยู่ ช่างมัน ไว้ก่อนแล้วกันเนาะ มาดูสมุด quest ต่อ นี่เหลือ portal กัน โอ้โห อ้าว ซื้อได้ เงิน แก้ปัญหาได้ทุกสิ่ง จบได้แล้ว อ่ะ แล้วก็สิ่งสุดท้ายของเซต ผมไม่แน่ใจว่าสิ่งสุดท้ายไหม แต่ผมคิดว่ามันน่าจะมีแค่นี้แหละ ของเซต Iron Man ก็คือโต๊ะอัปเกรดของ Iron Man เนาะ อันไหนสร้างง่ายกว่ากัน โอ้โห อันนี้อะไรไม่รู้ ข้ามเลย ข้ามเลย ก็อันนี้ดีกว่าเนาะ อันนี้น่าจะมีหมดแล้วถูกไหม ใช่ เหลือแค่ตรงกลาง ก็คือแหวนนี้ โอ้ย เดี๋ยวผมต้องไปหาวิธีก่อนนะครับ ว่าจะเอาแหวนนี้มาได้ยังไง ก็ไว้คลิปหน้าแล้วกันเนาะ เดี๋ยวเราจะทำการอัปเกรดชุด Iron Man กัน
Okay.
ว่ามันจะทำอะไรได้บ้าง ผมแอบไปเห็นมานิดหน่อยหาข้อมูลมานิดหน่อยรู้สึกมันจะอัพอะไรได้เยอะมากเลย
Wow.
เพราะฉะนั้นคลิปนี้ก็ขอจบเพียงเท่านี้ก่อนดีกว่านะครับผม ชุด Iron Man ชุดนี้ เท่ไหมเอ่ย ใครชอบไม่ชอบยังไงก็คอมเมนต์ไว้ใต้ล่างไว้ได้นะครับผม เพราะฉะนั้นอย่าลืมกดไลค์ กดแชร์ กด Subscribe เพื่อเป็นกำลังใจให้กัน แล้วก็อย่าลืมกดกระดิ่งด้วยนะ จะได้ไม่พลาดคลิปต่อๆไป แล้วเจอกันใหม่คลิปหน้าครับผม สวัสดีครับ